รีโว่ ร็อคโค่เขาไหมสีแดงโคตรหล่อเลยพี่น้องเอ้ยนะครับก่อนอื่นทักทายพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี เรียกว่าโอ้โหกำลังฮิตกำลังนิยมเลยสำหรับ Toyota Hilux Revo ร็อคโค่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายจริงๆนะครับเป็นรถที่แบบว่าลูกค้ามีความต้องการ แต่จำนวนรถมันมีหน่อยครับพี่น้องครับมื้อนี้เติมเข้ามาให้อีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้เลยร็อคโค่สีแดงนะครับสีถูกสีแพงโบราณว่าแดงๆไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาพร้อมกับแม็กโบยแม็กโตโยต้ายังรอได้พี่น้องยางใหม่ๆนะครับพี่น้องครับสุดสีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร็อคโค่นะเบื้องภายในได้เบาะหนังครับพี่น้องครับนี่เกียร์ออโต้หน้าจงหน้าจอออปชั่นเยอะขึ้นนะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับหัวนงหัวน็อตเดิมหมดนี่แผ่นเพจเดิมโรงงานเม็ดโอเม็ดอาร์ตเดิมรถบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ต่ำนะครับบ่ตีลังกาบ่พลิกคว่ำบ่จมน้ำออกรถเริ่มต้นฟรีดาวน์ส่งทั่วไทยนะครับปียี่สิบสองสีแดงเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องเบิ้งท้ายนี่ ข้างลงข้างหลังครับแอร์ช่ำๆมีแอร์หลังพร้อมผู้นั่งหลังบ่ต้องย่านฮ้อนนะครับพี่น้องครับแอร์เย็นๆ roll bar หลังมีบาร์พร้อมนะครับซับเพอร์เฟกอะไรนี่ซูเปอร์สั้นเขาเรียกว่าอย่างนั้นระบบโช้คระบบช่วงล่างของตัวร็อคโค่นี่อย่างดีเลยนะครับที่เขา confirm มาโตโยต้านี่ดากเดิมท้ายเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด ท้ายเดิมหมดนะครับเวลาฝากระโปรงนี่เขาเรียกว่าเบาหวิวเลยนะครับใส่มือเดียวก็ได้บอบออ่าเวลาถ้าเป็นฝากระโปรงรุ่นอื่นหรืออีซูซูเวลาเขาปล่อยมาปุ๊บมันกระแทกมือเฮาเฮาเอามือไปหับเนี่ยแรงหับแรงคอเนี่ยเฮาสิเจ็บแต่อันเนี้ยเขามีระบบเนี่ยระบบไอไอเส้นเล็กเส้นเนี่ยเส้นเดียวนะครับมันซับน้ำหนักเฮ็ดให้เวลาปล่อยฝากระโปรงน่ะมันเบามันบ่เจ็บแล้วก็ยกขึ้นกับเบานะครับมันน่าสิเกี่ยวกับตัวนี้นะอันนี้บ่รู้ว่าจริงบ่จริงแต่ว่าถามพี่เสมมาพี่เสมบอกจังสั่นนะพี่น้องเอาพี่น้องเบิ่งภายนงภายในโคตรเดิม รถบ่มีบันตินะครับไม่แค่ สามหมื่น โลนะครับได้ล็อกโครอๆไปผู้ใดอยากได้ฟ้าวมาเอาเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าไม่ สามหมื่นสามพัน โลปุ่มพุชสตาร์ทพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันสองข้างนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะพี่น้องมาเบิ่งของเครื่องน้ำปายักษ์ นี่ เครื่องเดิมหมด ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส ล่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิม ข้านนงข้านหน้าเดิมหมดพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเอาไป เริ่มต้นฟรีดาวออกรถศูนย์บาท แปดแสนแป หมื่นเก้าพัน บาท ค่างวด หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย ติดต่อทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เมื่อนี้ป๋ายะจัดให้ครับผมเป็นกำลังใจให้ป๋าพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้กดแชร์ให้เนเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว